이거는 제일 맛있어요. 이거 좋 아.
อืม อ๋อ
음.
นี่ก็จะเริ่มออกขายแล้วครับ ถั่วงอกที่เห็นหัวโตๆตามร้านก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมชัยนะครับผม
สวัสดีครับผมอ่า สุโพจน์นะครับผม
<laughs> วันนี้เราจะไปดูวิธีการทำถั่วงอกของเกาหลีนะครับผม ถั่วงอกเกาหลีทำไมหัวโตพี่
อ่าอาจเป็นเพราะว่า มันได้รับสารบำรุงมากครับผมไป
โอเคตามไปดู นี่วันที่หนึ่ง อันนี้ก็วันที่สองนะครับ เม็ดก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับ เปิดไฟมากมากถั่วงอกจะสีจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีรากสองวัน แช่น้ำสองวัน สามวัน นี่ครับสามวันก็จะเริ่มงอกมาประมาณนี้ สายเอ็นก็จะเริ่มยาวขึ้นมาอีก น้อยหนึ่งโอ้ห้าวันนี่มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ห้าวันนี่ใหญ่เห็นเห็นแล้วห้าวัน ห้าวัน อันนี้หกวันหกวันก็ใหญ่ เท่านี้แล้วก็นี่ก็
이거 파이.
เจ็ดวัน อันนี้คือ แปดวันครับ
아, 이거 구이.
แปดวัน
이거 구이.
เก้าวันครับ
여기 십이 있어요.
สิบ
이거 십일 이거.
อ๋อสิบห้าพลายอ่ะ
아니, 십삼 이에 팔아요.
สิบสาม
십삼. 이거 십사.
สิบเอ็ดครับวันนี้สิบเอ็ดขายที่สิบสามวันครับ
월요 일에
สิบสองวันนะครับสิบสองวันถั่วงอกก็จะขึ้นมาประมาณนี้แล้วสิบสามวันก็ขายได้แล้ว
이거 구이. 머리가 없어, 이거.
ฮะ
머리가 없어.
หมอลิหมอเรียบจ้ะ
어.
โอ้
이거 비싸. 이거 하나에 만 팔천 원.
ฮะ
มันพันชนอนโอ
만 팔천 원.
โอ้
้
만 구천 원.
พนา
이거.
โอ้
머리 없 어.
อันนี้หัวไม่มีแพงหมื่น
ตัดหวยเออหัวไม่มี
이거 만 사천 원.
แปด
만 사천 원.
อ๋อ
มันซาธนอนมีหัวหมื่นสี่
อันนี้นะใช่อันนี้เขากินกับ
ไม่มีหัว
กินกับไอ้
หมื่นแปด
ปลาน่ะไหน
อันนี้ก็คนคนพม่านะครับคนเมียนมานะครับทำงานอยู่เกาหลี
อืมอืม
นี่เซียนมากครับ
อืม อืม
นี่อินพาลายะ
이거 내일, 내일 팔아요.
อ๋ออันนี้เป็นการตัดตัดหัวนะครับตัดหัวโป๊บโป๊บโป๊บแล้วก็ออกมานี่อ๋อ
แต่มันไม่ค่อยออกได้ไทย
หัวนี่คือทิ้งเลยนะครับ
อื
อ๋อนี่คือสาธิตให้ดูเลยนะครับ
ม
이거 물, 이거 물이다 고 이거 물
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็น้ำก็จะลอยน้ำมาลอยน้ำมาขึ้นเครื่องไปครับ
여기
ขึ้นเครื่องไปไหลมาครับ ไหลมานี่ปุ๊บ เครื่องก็จะปั่นขึ้นไปครับ อืม ปั่นเครื่องไปก็จะมาแพ็คอยู่นี่
이 거 오 킬로그램에 한 번
ห้ากิโลก็จะเปิดลงมานี่ปุ๊บ นี่ครับผมแล้วก็
오 킬로그램 한 번.
อ่าการตัดหัวครับ อ๋อ
거의 없어.
อ๋อ นี่คือการตัดหัว
거의 없어, 이렇게.
แล้วก็จะขายแบบนี้นะครับกรรไกรตัดอีก
거의 없어.
อ๋อ เสร็จแล้วก็ตัดหัวก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ขายอีกก็ฮันกิโลไหม
이거 육 킬로그램 만 원.
ยุคกิโลมันนอน
มานน
อืม อันนี้ระบบน้ำก็จะเป็นแบบ
이거 육.
เป็นหยดแบบนี้นะครับ
เปิดน้ำ
ระบบน้ำก็จะเป็นระบบแบบเอ่อ
ใช่ใช่
ระบบออโต้นะครับ ก็จะมีมอเตอร์อยู่นี่นะครับผม ก็จะมืดๆครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นนี่มอเตอร์ครับ ก็ข้างบนก็ จะเป็นสายยาง น้ำก็จะให้แบบนี้ นี่คือการให้น้ำครับ
자, 이거
น้ำก็จะ ชั่วโมงละสี่ครั้งครับ ชั่วโมงละสี่ครั้ง ไปกลับ ให้แบบน้ำฝน นี่คือถังที่ใส่ถั่วงอกครับ ก็กะกะแล้วก็ประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบเซนน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ถังก็จะใส่อย่างนี้นะครับ เป็นชั้นๆ หลังจากดูคลิปก็เป็นยังไงบ้างครับผม วิธีทำถั่วงอกเกาหลีครับผม ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเตรียมเมล็ดนะครับผมมาให้สะอาดนะครับผมเอามาแช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็ให้เม็ดเนี่ยเริ่มอวบน้ำ ก็เอามาใส่ในถังที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ถังสี่เหลี่ยม ข้างล่างเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายให้ดูข้างล่างของเอ่อถังเนี่ย จะเป็นตะแกรงคือจะมาแบบสำเร็จรูปเลย รอบด้านก็คือทึบนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตะแกรงที่เม็ดถั่วไม่สามารถหล่นไปได้ ในหนึ่งถังเนี่ยจะใส่ ประมาณหนึ่งถ้วยครับผม ก็เพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าประมาณเท่าไหร่ ก็บอกว่าใส่ประมาณหนึ่งถ้วย ก็ใส่หนึ่งถ้วยเข้าไปเกลี่ยให้เรียบร้อยครับระบบน้ำก็คือให้เหมือนกันหมดในระยะการเจริญเติบโตหนึ่งวันสองวันถึงสิบสองวันก็ให้น้ำเท่ากัน ครับผม ให้น้ำเท่ากันก็คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยระบบน้ำเนี่ยมันจะอัตโนมัติ หนึ่งชั่วโมงจะให้แบบเป็นน้ำฝนลงมาก็คือเป็น ตามเห็นที่อยู่ในคลิปนะครับผมก็เป็นท่อออกไปน้ำก็จะพ่นลงมา ไหลลงมายี่สิบนาทีหนึ่งรอบไปกลับยี่สิบนาทีหนึ่งรอบไปกลับอย่างนี้นะครับผมวนเวียนไปจนถึงสิบสองวันก็ขายได้แล้วนะครับ ก็ระบบลงเรือเนี่ยต้องปิดให้สนิทนะครับผมแล้วก็ไม่ให้แสงเข้าไปได้นะครับถ้าแสงเข้าไปได้ก็ถั่วงอกก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็ไม่อร่อยนะครับเขาจะเปิดไฟไว้ข้างบนนะครับเปิดไฟไว้แล้วก็ให้ถั่วงอกเนี่ยค่อยๆโตขึ้นมาหาไฟครับผมก็จะได้ไม่แตกใบออกมา นี่ก็คือเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับ สรุปก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับผมเอ่อเมียนมา
อ่า
คำซาฮามิดา
감사합니다.
เออ
เอ่อเมียนมา
어, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
นี่
เอ่อ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
นี่เพื่อนทำงานอยู่ที่โรงงานนี้นะครับก็เลยมาขอถ่ายทำตอนที่เขาเลิกงานกันแล้วนะครับ
ขอบคุณครับนี่ ครับ
ก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ฝากกดแชร์กดไลค์กด
바이바이.
subscribe ใบมะกรูดด้วยนะครับ
<laughs>